ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจังหวัดเลย ขอใช้สิทธิอภิปราย ต่อพระราชกำหนดการรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน และความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ของประเทศปี 2563 ท่านประธานครับพระราชกำหนดฉบับนี้ ออกมาด้วยความปรารถนาดี ของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่มุ่งหวังจะรักษาเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงิน และของระบบการเงินโดยเข้าไปแทรกแซง ตลาดตราสารหนี้เอกชนของชาติ ผ่านทางกองทุนรวม ที่ชื่อว่ากองทุนเพื่อรักษาสภาพคล่อง ของการระดมทุนในตลาดตราสารหนี้ ซึ่งได้บัญญัติไว้ในมาตรา 7 ของพระราชกำหนด ไม่ทราบว่ามีภาพไหมครับ เราเรียกง่ายๆว่ากองทุน BSF ครับ ผมได้มีโอกาสฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าแบงก์ชาติหลายครั้ง ท่านบอกว่า กองทุน BSF จะเป็นกองทุนที่เป็นที่พักพิงแหล่งสุดท้าย ใช้ภาษาอังกฤษดูสวยหรูว่า The Last Resort พวกเราไม่ได้ปฏิเสธความปรารถนาดีของแบงก์ชาติ ในการออกพระราชกำหนดนี้ แต่เมื่อเข้าไปดูในรายละเอียดพบข้อบกพร่อง ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสถานภาพของทางธนาคารแห่งประเทศไทยเอง และอาจเป็นภาระที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะต้องแบกรับในอนาคต ผมจึงขออนุญาตที่จะ เรียนให้ท่านประธานทราบถึงข้อบกพร่องและข้อกังวลใจของพี่น้องที่มีต่อพระราชกำหนดฉบับนี้ ทีละข้อครับ ประการแรกเลย พระราชกำหนดฉบับนี้กำลังจะดึงเอา แบงก์ชาติ ไปเป็นคู่ขัดแย้งกับเอกชน ผมอยากให้ท่านประธานได้ดูภาพ สองภาพต่อไปนี้ครับ ท่านประธานครับภาพที่เห็นนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2562 และต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน เป็นภาพของผู้ถือหุ้นกู้ รายย่อย ที่รวมตัวกันเรียกร้องความเป็นธรรมครับ เป็นผู้ถือหุ้นกู้รายย่อยของบริษัท Energy Earth จำกัดมหาชน และผู้ถือหุ้นกู้รายย่อยของบริษัท Inter Far East Energy Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งรวมตัวกันเรียกร้องความเป็นธรรมกรณีที่ทั้งสองบริษัทครับผิดนัดชำระหนี้ และเบี้ยวหนี้ในที่สุด รวมความเสียหายมากกว่า 10,000 ล้านบาท มีผู้เสียหายที่เป็นประชาชนรายย่อย ที่ไปซื้อหุ้นกู้เสียหายกว่า 10,000 คน ที่ผมนำภาพนี้ให้ท่านประธานได้เห็น ไม่ได้หมายความว่าผมเห็นด้วย กับการออกกองทุน BSS แต่เพียงอยากให้เห็นว่า ความเสียหายนี้เกิดขึ้นด้วยส่วนหนึ่ง ของความบกพร่องในการทำงานของกระทรวงการคลัง ของหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการกำกับ และก็อนุมัติการออกหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ ถ้า กลต.หรือหน่วยงานของกระทรวงการคลัง เข้ามาดูและให้คำแนะนำ รวมถึงช่วย ผู้ถือหุ้นรายย่อยแก้ไขสถานการณ์โดยเร็ว ผมเชื่อว่าความเสียหาย จะไม่มากขนาดนี้ แต่ภาพนี้ครับในอนาคต จะเปลี่ยนโฉมหน้า มันจะเป็นภาพของแบงก์ชาติ ฟ้องร้องเอกชน ด้วยเหตุการณ์เบี้ยวหนี้เช่นเดียวกัน แบงก์ชาติจะไม่เหลือสถานภาพของความเป็นกลางของธนาคารกลางของชาติ เนื่องจากว่าจะต้องเอาเงินของแบงก์ชาติ 400,000 ล้านที่บอกว่าเป็นสภาพคล่องส่วนเกิน ไปช่วยแก้ปัญหาชีวิต ให้กับเอกชนรายใหญ่หลายรายครับ ที่ระดมทุนโดยการออกหุ้นกู้หรือออกตราสารหนี้ นำเงินไปใช้ในการดำเนินธุรกิจ แต่พอครบกำหนดที่จะต้องชำระเงินคืนให้กับเจ้าหนี้ ก็คือผู้ซื้อหุ้นกู้ กลับไม่มีเงินไปชำระคืน ต้องทำข้อตกลงกับกองทุน BSF เพื่อที่จะออกหุ้นกู้ใหม่แล้วให้ BSF เข้าไปซื้อ นำเงินไปชำระคืนหุ้นกู้เดิม หรือตราสารหนี้เดิม รูปลักษณะนี้แหละครับ คือการทำงานของ BSF และตรงนี้เปรียบได้ครับว่าแบงก์ชาติไปปล่อยกู้ให้กับเอกชนโดยตรง ซึ่งหลายฝ่ายให้ทัศนะ ตรงกันครับไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้บริหารแบงก์ชาติ หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน บอกว่า แบงก์ชาติไม่ควรที่จะดำเนินการเอง ควรให้เป็นหน้าที่ของธนาคารพาณิชย์และแบงก์ชาติอยู่ข้างหลังครับคอยให้การสนับสนุนในส่วนของสินเชื่อ แก่ธนาคารพาณิชย์แทน นี่คือข้อบกพร่อง และข้อห่วงใยอันแรกต่อพระราชกำหนดฉบับนี้ ประการต่อมาครับท่านประธานครับ หลายฝ่ายบอกว่า พรก.นี้ อุ้มคนรวย ไม่ช่วยคนจน ผมพอเข้าไปศึกษาแล้วผมบอกว่าไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่การอุ้มคนรวย แต่มันกำลังจะเป็นการอุ้มคนระดับเจ้าสัวเลยทีเดียวครับ เพราะเงื่อนไขของการเข้าไปช่วยเหลือ ของกองทุน BSF จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขในมาตรา 14 วงเล็บ 3 ครับ ที่บอกว่า ตราสารหนี้ภาคเอกชนที่กองทุนจะลงทุนได้ จะต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ ก็คือต้องเป็นตราสารหนี้ที่ผู้ออกมีอันดับความน่าเชื่อถือในระดับลงทุนได้ ที่เรียกว่า investment grade หรือตราสารหนี้ที่จัดอันดับความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับ BBB ลบขึ้นไปหรือ Triple B ลบขึ้นไป ให้ท่านประธานดูภาพบนจอครับ นี่คือภาพของ ตราสารหนี้ ประเภทหุ้นกู้ที่กำลังจะครบกำหนดชำระ จ่ายคืนเจ้าหนี้ในปี 2563 นะครับดูในแต่ละบริษัทที่กำลังจะครบกำหนดชำระ ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้มีบริษัท DTAC บริษัท True หรือแม้กระทั่งในเดือนมิถุนายน ที่จะถึงนี้มีบริษัท CPALL CPALL นี่ก็คือ 7-Eleven เนี่ยแหละครับ เหล่านี้เป็นประเภทหนึ่งของตราสารหนี้ ที่กำลังจะครบกำหนดชำระ คนที่เป็นคนรวยครับ คือคนที่ลงทุน ในตราสารหนี้โดยเข้าไปซื้อตราสารหนี้โดยหวังผลตอบแทนเป็นรูปแบบของดอกเบี้ย ซึ่งประเภทหุ้นกู้นี้ก็จะให้ดอกเบี้ยสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร เชื่อมั่นครับว่าคนรวยที่ไปซื้อหุ้นกู้แสนสองแสนสามแสนล้าน2 ล้าน3 ล้าน ไม่น่าหนักใจ เพราะเห็นภาพนี้แต่ละบริษัทมีความน่าเชื่อถือ แต่กองทุนนี้หรือพระราชกำหนดฉบับนี้ กำลังจะอุ้ม เจ้าของบริษัทชั้นนำเหล่านี้แหละครับ ที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้ว และมีทรัพย์สินมากพอครับ ที่จะเอาไปเป็น ค้ำประกันสินเชื่อจากธนาคารพาณิชย์และได้เงินมาเพื่อจ่ายคืนหุ้นกู้เดิมเหล่านี้ที่เรียกว่า roll over เพราะฉะนั้นเปรียบเหมือนว่า เจ้าของบริษัท หรือเจ้าสัวกำลังจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ หุ้นกู้เหล่านี้ครับ ถ้าห่วงว่าจะขายไม่ออกเพียงแค่เพิ่ม อัตราดอกเบี้ย ให้กับคนรวยที่อยากจะซื้อ ผมคิดว่า คนระดับที่มีเงิน พอที่จะซื้อได้เขาจะเข้าคิวซื้อล่ะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่เขาสามารถแก้ปัญหาตัวเขาเองได้ ก็แค่ประชุมผู้ถือหุ้นกู้ ขอยืดเวลาการชำระคืนหนี้ ไปอีกระยะเวลาหนึ่งผมก็เชื่อว่าสามารถที่จะทำได้ ท่านประธานครับ ข้อบกพร่องและข้อห่วงใยประการที่3ที่ผมเองได้ยินท่านผู้ว่าแบงค์ชาติ ได้ให้สัมภาษณ์บ่อยครั้ง ต้องขออภัยที่ได้เอ่ยถึงท่านผู้ว่าแบงค์ชาติบ่อยเพราะว่ามีบทบาทสำคัญ ต่อพระราชกำหนดฉบับนี้ ท่านบอกว่าต้องทำให้โปร่งใสที่สุด ลดการใช้ดุลพินิจมากที่สุดแต่ปรากฏว่าการตราพระราชกำหนดฉบับนี้มีช่องโหว่ ที่จะทำให้คณะกรรมการลงทุนหรือคณะกรรมการกำกับการลงทุนต้องได้ใช้ดุลพินิจครับ และจะเสี่ยงที่จะเกิดข้อกล่าวหาเรื่องความโปร่งใสหรือแม้กระทั่งผลประโยชน์ทับซ้อน อยากให้ท่านได้ดูในภาพครับ ในมาตรา 14 วงเล็บ 2 ที่บอกว่า ผู้ออกตราสารหนี้นั้นมีแหล่งเงินทุนอื่นที่ไม่ใช่กองทุน ไม่น้อยกว่า50%ของตราสารหนี้ที่จะครบกำหนด เว้นแต่ได้รับการผ่อนผัน จากคณะกรรมการกำกับกองทุน ตรงนี้แหละครับที่มันจะเป็นปัญหา เพราะเขียนไว้ครับว่าเว้นแต่ได้รับการผ่อนผัน นั่นหมายความว่าถ้าคณะกรรมการกำกับ ลงทุนผ่อนผันให้ ก็สามารถที่จะเข้า BSF ก็เข้าซื้อ ตราสารหนี้ ที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ได้ อาจจะเกิดเหตุการณ์การล็อบบี้คณะกรรมการการลงทุน นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงและที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับ ก็คือการที่ไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ใดๆเลยขอภาพต่อไปครับ ไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ใดๆรองรับ ข้อบัญญัติอยู่ในมาตรา 19 เนี่ยครับ ตรงนี้น่าเป็นห่วงมากครับ ที่บอกว่า ในกรณีที่ตลาดตราสารหนี้ประสบปัญหาสภาพคล่องอย่างร้ายแรง อันเนื่องมาจากการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมีเหตุจำเป็นเร่งด่วน เพื่อรักษาเสถียรภาพ ของระบบเศรษฐกิจและการเงินโดยรวม ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีมีอำนาจซื้อขายตราสารหนี้ภาคเอกชนที่ไม่ใช่ตราสารหนี้ออกใหม่ ตรงนี้แหละครับ หมายความว่า คณะกรรมการลงทุน ในเงื่อนไขของพระราชกำหนดฉบับนี้ มีสิทธิ์ที่จะซื้อ ตราสารหนี้ ที่อยู่ในตลาดรองครับหมายความว่าตราสารหนี้ที่ขายแล้วหลังจากนั้นไปเปลี่ยนมือกันในตลาดรอง คณะกรรมการในชุดนี้สามารถที่จะเข้าไปซื้อตราสารหนี้ใดก็ได้ โดยไม่มีเงื่อนไข ข้อกำหนดหรือกรอบรองรับไว้ ในพระราชกำหนดฉบับนี้เลย คณะกรรมการกำกับการลงทุนจะไปตั้งเงื่อนไขกันเอง ตรงนี้เป็นที่เป็นห่วงครับว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นเอกชนฟ้องแบงก์ชาติ เลือกปฏิบัติ เอื้อกลุ่มทุนใหญ่รายใดรายหนึ่งหรือถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และที่สำคัญผมต้องขอตั้งคำถาม ถึงทางธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ว่าสภาพคล่องส่วนเกินที่พูดถึงบ่อย ว่าจะนำเอามาซื้อตราสารหนี้ในตลาด รองเนี่ย เป็นสภาพคล่องอะไรมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วมันจะซื้อได้มากน้อยแค่ไหนในสถานการณ์ที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินอย่างแท้จริง หรือแบงก์ชาติจะต้องพิมพ์ธนบัตร ออกมา แล้วมาซื้อตราสารหนี้เหมือนดังเช่นธนาคารกลาง ประเทศอื่นๆเขาทำกันหรือเปล่าครับ อยากได้ความชัดเจนครับ และประการสุดท้ายครับท่านประธานครับ พระราชกำหนดฉบับนี้ กำลังจะลอยแพครับ กลุ่มที่เรียกว่า Under Investment Grade หรือตราสารหนี้ที่ถูกจัดอันดับ เครดิตเรตติ้งต่ำกว่าลงทุนได้ มีอยู่ประมาณ 6% ของตลาดตราสารหนี้โดยรวมครับ ประมาณ 200,000 ล้านบาท น่าเป็นห่วงเพราะว่าผู้ที่เข้าไปลงทุนในตราสารหนี้ ที่กลต.อนุญาตให้ออกมาได้เนี่ยครับก็คือประชาชนคนไทยเช่นเดียวกัน แต่ปรากฏว่าพระราชกำหนดฉบับนี้พูดถึงแต่รายใหญ่ ที่มีสินทรัพย์ มีการจัดอันดับเรตติ้งไว้ในระดับที่ลงทุนได้ นั่นหมายความว่าเรากำลังทิ้งอีกกลุ่มหนึ่งไว้ข้างหลังหรือเปล่าครับ ตรงนี้คือสิ่งที่ยังเป็นข้อสงสัย และก็อยากรับฟัง ข้อชี้แจง ของทางกระทรวงการคลังหรือแบงก์ชาติเอง ท่านประธานครับ พระราชกำหนดฉบับนี้ตามเจตจำนง ของแบงก์ชาติ หากไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ ของเจ้าสัวหรือของกลุ่มทุนใหญ่รายใดรายหนึ่ง และมุ่งมั่น ที่จะเป็นไปเพื่อรักษาเสถียรภาพ ตลาดเงินในช่วงวิกฤตการณ์ทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ เศรษฐกิจของประเทศก็จะเติบโตอย่างมั่นคง แต่ในทางตรงข้ามครับ ถ้าหากเป็นไปด้วยการเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนรายใดรายหนึ่งแล้ว ผมเชื่อว่า จะเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจไทย รวมถึงสถานภาพของธนาคารแห่งประเทศไทยเอง ดังนั้น กระผมเอง จะขอรอฟัง คำชี้แจง ของทางแบงก์ชาติตลอดจนกระทรวงการคลัง เพื่อประกอบการตัดสินใจ ในการพิจารณารับหรือไม่รับ พระราชกำหนดฉบับนี้กราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ